สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงทัศนคติและพฤติกรรมการท่องเที่ยวของคนในกรุงเทพนะคะ ก็คือโดยมีหลักการการใช้ทฤษฎีของมัสโลว์มีอยู่กัน 5 ข้อค่ะ ข้อแรกนะคะ physiological needs นะคะ เป็นการเคลื่อนไหวอย่างอิสระเพื่อตอบสนองความต้องการของประสาทสัมผัสทั้ง 5 ค่ะ ซึ่งกรุงมีการทำวิจัยออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะของคนในกรุงเทพ 86%มีการเห็นว่าการใช้การเดินทางท่องเที่ยวนะคะ เป็นเครื่องมือพักผ่อนหย่อนใจ 78%เห็นด้วยว่าการใช้การท่องเที่ยวต้องเป็นสถานที่ที่มีอากาศดีและบริสุทธิ์ค่ะ 79%เพื่อการใช้การท่องเที่ยวเพื่อได้รับประทานอาหารอร่อยๆค่ะ 59%ใช้การท่องเที่ยวเพื่อจะได้รับความสนุกสนานร้องเพลงรื่นเริงค่ะ 2 นะคะ safety needs เพื่อความสะดวกสบาย ความรู้สึกผ่อนคลายและปลอดภัยค่ะ 78%เห็นด้วยว่าการไปเที่ยวต่างจังหวัดนั้นความสะอาดความปลอดภัยเป็นสิ่งจำเป็นมากๆสำหรับคนในกรุงเทพค่ะ 70%เห็นด้วยว่าการไปเที่ยวต่างจังหวัดต้องมีการเข้าถึงเทคโนโลยีต่างๆ เช่นโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์หรืออินเทอร์เน็ตนั่นเอง 69%มีการเลือกใช้สถานที่ที่เคยไปหรือคุ้นเคยเพื่อความไว้วางใจและปลอดภัยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ 3 Love and Belongingness นะคะ ก็คือการเพิ่มความเข้มแข็งของจิตใจผ่านความอบอุ่นของคนรอบข้างของเรานั่นเองค่ะ 89%นะคะ เห็นด้วยว่าการท่องเที่ยวนะคะ เพื่อจะได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวของเรานั่นเอง86%ได้ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนหรือคนที่เรารักค่ะ ต่อไปนะคะ 4 Social Esteem ก็คือการเรียนรู้โลกและเรียนรู้ที่จะให้ความรักกับสิ่งมีชีวิตต่างๆ และธรรมชาติต่างๆค่ะ 13%นะคะ เห็นด้วยว่าได้มีการศึกษาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้อนุรักษ์แหล่งธรรมชาติต่างๆนะคะ อย่างสม่ำเสมอ ข้อสุดท้ายนะคะ 5 Self Actualization นะคะ ก็คือการแสวงหาความสุขนั่นเอง ก็คือ 4%นะคะ ที่เห็นด้วยว่าการใช้ท่องเที่ยวเพื่อการแสวงหาความสุขอย่างแท้จริงของตัวเราเองนะคะ เรามาสรุปสัดส่วนของคนกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ ที่ในขบวนการต่างๆ 1%นะคะ เอ้ย 1 ข้อ 1 นะคะ 96%เพื่อผ่อนคลายและสนุกสนาน 2 97%ปลอดภัยและสะดวกสบาย 3 98%เสริมสร้างและผูกพันกับคนในครอบครัวที่เรารัก 4 นะคะ 13%เพื่อการพัฒนาหรือได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆต่างๆค่ะ 4 5 นะคะ 4%มีการแสวงหาหรือเติมเต็มความสุขของเราตัวเราเองค่ะ ขอบคุณค่ะ